ทำไมไอ้ลูกบอลที่อยู่ในปากของสิงโตนะฮะเอาออกมาไม่ได้นะครับ ว่าแต่เขาเอาใส่เข้าไปได้ยังไงอะครับที่ผม research มานะครับเขาว่ากันว่าอย่างนี้นะฮะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ สิงโตในจีนเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจจักรพรรดิลูกบอลที่อยู่ในปากแล้วก็เอาออกมาไม่ได้หรือคายออกมาไม่ได้เนี่ยสื่อถึงการเตือนให้คนในวังนั้นระวังคำพูดและการกระทำสิ่งที่ไม่ควรพูดนั้นก็ไม่ควรพูดออกไป แล้วก็มีอีกตำนานหนึ่งนะครับที่เล่าว่ามีคนอมลูกแก้วไว้ในปากแล้วกลายเป็นสิงโตเพื่อขับไล่ปีศาจดังนั้นนะครับชาวจีนจึงเชื่อว่ารูปปั้นสิงโตที่มีลูกบอลหินอยู่ในปากสามารถปกป้องบ้านได้ เราจึงมักจะได้เห็นว่าสิงโตแบบนี้นั้นตั้งอยู่หน้าบ้านหรืออาคารสำคัญต่างๆนะครับว่าแต่ว่าลูกบอลแบบนี้นั้นเอาออกมาก็ไม่ได้แล้วเขาเอาใส่เข้าไปได้ยังไงอะด้วยเขาก็จะแบ่งออกเป็น 2 วิธีนะครับ วิธีแรกเป็นวิธีในสมัยโบราณช่างก็จะแกะสลักปากสิงโตขึ้นมาก่อน จากนั้นนะครับก็จะค่อยๆเจาะหินที่อยู่ในปากให้กลายมาเป็นลักษณะก้อนกลมที่อยู่ข้างใน แล้วค่อยแกะส่วนที่ยึดติดกับปากออก ลูกบอลก็จะกลิ้งอยู่ในปากได้แต่ไม่หลุดออกมา วิธีนี้นะครับต้องทำอย่างประณีต ถ้าเผลอแกะสลักลูกบอลมากเกินไปลูกบอลก็จะเล็กและหลุดออกมาได้ งานก็จะเสียทันทีเลย ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีในสมัยปัจจุบัน เขาก็จะทำลูกบอลหินอยู่ข้างนอก แล้วผ่าออกเป็นสองซีกใส่เข้าไปในปากสิงโต แล้วค่อยนำมาประกบแล้วเชื่อมต่อกันอีกครั้ง วิธีนี้นะครับทั้งรวดเร็วกว่าแล้วก็ทำได้ง่ายกว่าแบบดั้งเดิมมากๆ แล้วนี่ก็คือคำตอบของคำถามที่ว่า